ป้ายุ้ยจะทำน้ำอัญชันมะนาว ทำแบบพร้อมดื่มนะคะ ที่แบบรสหวานไม่มาก เราไม่ต้องเติมน้ำแข็ง เราจะใช้ดอกอัญชันสด หกสิบถึงเจ็ดสิบ ดอกนะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาด สามสี่ น้ำ แล้วก็พักให้แห้งสะเด็ดน้ำนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแบบไม่ฟอกสี สามร้อยห้าสิบ กรัม เราใช้น้ำตาลแบบนี้จะได้กลิ่นและรสที่หวานหอมอร่อยกว่าน้ำตาลทรายแบบฟอกขาวนะคะ แล้วเราใช้น้ำตาลกรวด สี่ร้อย กรัม เราใช้น้ำตาลกรวดผสมลงไปกับน้ำตาลทรายแดง เพื่อที่ว่าเราจะได้รสชาติหวานที่มันหวานเย็นๆไม่หวานแหลม เพราะถ้าเราใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียว ถ้าเราต้องการให้ออกหวานมันก็จะเป็นหวานแหลม แต่ถ้าเราต้องการให้หวานน้อย มันก็จะเป็นแบบ จืดๆก่อยๆ คราวนี้ถ้าเราผสมกันสองอย่าง เราจะได้รสชาติที่มัน ไม่หวานมาก หวานเย็นๆในลำคอนะคะ เราก็จะปนน้ำตาลสองชนิดนี้ ด้วยกัน เราใช้เกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ตวงหนึ่งช้อนแล้วก็บวกอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ แนะนำว่าใช้ เกลือแบบอย่างนี้นะคะ น้ำมะนาวเราคั้นให้ได้สองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็เอาไปกรอง เอาเม็ดออกค่ะ แล้วเราจะใช้ ใบเตย หนึ่งต้นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ใบ ใบเตยจะทำให้ มีรสหอมแล้วก็เวลากลืนหวานชุ่มในลำคอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู การทำเลยดีกว่าค่ะ น้ำที่เราต้มในหม้อนี้ แปด ลิตรหรือ แปด กิโลกรัม เรา เปิดน้ำใช้ไฟแรงเลยนะคะ แล้วก็ ปิดฝาเพื่อเร่งให้น้ำเดือดเลยค่ะ พอน้ำใกล้เดือดแล้วเราจะใส่ใบเตยลงไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราจะ ขยี้นะคะ ขยี้ให้ ขยี้แรงๆให้ ใบเตยช้ำเลยค่ะ ขยี้ให้ช้ำ กลิ่นหอมจะได้ออกมาดีนะคะ ขยี้ให้ช้ำอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มัดหลวมๆหน่อยนึงเวลาเราใส่ไปในหม้อมันได้ไม่ ไม่ เกะกะในหม้อนะคะ พอน้ำเดือดอย่างนี้นะคะ เราใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ ถ้าใส่ใบเตยเยอะก็จะหอมดีนะคะ แล้วเราปิดฝาไว้อย่างเดิมนะคะ ต้มด้วยไฟแรงจนกว่าที่เรา จะได้กลิ่นหอมของใบเตยออกมานะคะ ในช่วงที่ระหว่างเราต้มแล้วเราได้กลิ่นหอมใบเตยค่อนข้างแรงเนี่ยเราเปิดฝา นะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำใบเตยเนี่ยออกสีเขียว เราก็ ช้อนใบทิ้งออกไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ดอกอัญชัน ลงไปต้ม ให้ดอกอัญชันให้สีของดอกอัญชัน หลุดออกมานะคะ ให้ได้สีที่เข้มค่ะ เราต้มได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราลองดู ดอกอัญชันสีซีดลงอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะช้อนดอกออก ก็จะให้ดูนะคะว่า ถ้าเราใช้ ใช้ดอกสดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ดอก แล้วเราต้มในน้ำปริมาณ แปด ลิตร ก็จะได้สีเข้มประมาณนี้นะคะ เราใส่น้ำตาลกรวดลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่เกลือ แล้วคนให้น้ำตาลละลายดี แล้วเราก็ปิดเตาได้แล้ว แล้วเพื่อที่เราจะได้ ประโยชน์จากวิตามินซีจากน้ำมะนาวนะคะ ป้ายุ้ยจะรอให้ น้ำอัญชันน่ะเย็นสนิทนะคะ ถึงจะใส่น้ำมะนาวค่ะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้วิตามินซีเสื่อมสลายได้ น้ำอัญชันเย็นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไป แล้วก็ คนให้เข้ากันดี แล้วเราลองดูได้นะคะว่าน้ำมะนาว สองร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ย จะเปรี้ยวไปสำหรับเราไหม พอใกล้ๆจะหมดเนี่ย เรายั้งเอาไว้ก่อนแล้วลองชิมดูได้ค่ะ ป้ายุ้ยกรอกใส่ขวดขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็ได้ สามสิบ ขวดนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ทานที่บ้าน ก็เก็บได้ สี่ วัน เพราะว่ามันจะหมดก่อน สี่ วันนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้ใบเตยเนี่ย ตอนที่เราก่อนใส่มะนาวเนี่ย น้ำอัญชันจะมีกลิ่นหอมมาก แต่พอเราใส่น้ำมะนาวไปแล้วเนี่ย กลิ่นของน้ำมะนาวจะกลบกลิ่นใบเตย แต่ว่าเวลาเรากินเนี่ย เวลาเรากลืนลงคอเราจะได้รสชุ่มคอของใบเตยนะคะ จะอร่อยกว่าที่เราไม่ใส่ใบเตยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำขาย จะได้รู้ต้นทุนคร่าวๆกันค่ะ เรามาดูต้นทุนกันนะคะ ซึ่งป้ายุ้ยคำนวณไว้ให้ดูก็จะตกอยู่ที่ขวดละประมาณ ห้า บาทนะคะ สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์ก็ตีเป็น ห้า บาท เพื่อนๆก็ลองไปตั้งราคากันดูนะคะ ซึ่งใจป้ายุ้ยเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สิบห้า บาทนะคะ เพราะว่าเรายังมีต้นทุนที่เราจะต้องซื้อน้ำแข็งมาแช่เวลาเราขาย และตอนนี้มะนาว มะนาวถูกเพราะเป็นหน้าฝนนะคะ แล้วก็รสชาติตรงเนี้ย รสชาติอร่อยกว่าที่เราซื้อเขากิน อยากให้เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ